TMB ธนชาตหรือ TTB เปิดเผยข้อมูลผ่านงานเปิด Insight มนุษย์เงินเดือน The แบกตัวจริงการเงินยุคนี้ พบว่าความเปราะบางทางการเงินเกิดขึ้นในทุกระดับรายได้ โดย 32% ของผู้มีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อเดือน ยังใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน และ 16% มีรายจ่ายมากกว่ารายได้ สะท้อนว่ารายได้สูงไม่ได้การันตีความมั่นคงทางการเงิน ผลสำรวจจาก TTB Financial Health Check ซึ่งเก็บข้อมูลจากมนุษย์เงินเดือนกว่า 96,000 คนทั่วประเทศ ระหว่างเดือนสิงหาคม 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2568 พบว่า 82% มีภาระหนี้สิน ส่วนใหญ่เป็นหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลกว่า 53% ขณะที่ 77% มีเงินออมน้อยกว่า 10% ของรายได้ และ 70% ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเพียงพอ นายนฤษฐาผลเดชาผู้บริหาร TTB ระบุว่ามนุษย์เงินเดือนกว่า 12.5 ล้านคนถือเป็นกำลังหลักของเศรษฐกิจ แต่ต้องเผชิญความเสี่ยงทางการเงินรอบด้าน ธนาคารจึงมุ่งพัฒนาโซลูชันการเงินครบวงจร เพื่อช่วยลดภาระหนี้ ส่งเสริมการออมและสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้คนไทย มีชีวิตทางการเงินที่มั่นคงยั่งยืนค่ะ